ดอกงามแม่ง โอ้ยนี่แหละครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ เอาละ โอ้โหขาแข็งนี่
แล้วก็
แต่ดอกงามแม่งโอ้ย
เห็ดผึ้งหวาย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้ผมก็สลั่นสิพากับปลาคือเก่าครับมื้อนี้หากันอยู่แถวบ้านเจ้าของ ชุดแรกครับเห็ดผึ้งต้องดำครับ
อุ๊ยตกใจไหม ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ
แม่น
ออกในสวนใหม่ ดอกงาม
เห็ด ผึ้งตับควายครับ นี่ครับ เห็ดผึ้งต้องแดง อยู่ในเงาไม้เลยครับ
ใหญ่ไวเนาะ
แม่นผมว่ายังหน่อย
ฝนเพิ่มตกเมื่อวานตกเมื่อคืน เสียงเรือบ่ เห็ดผึ้งหวาย
เก็บไปบางเสาดอกหนึ่งข้างกัน <laughs> ออกมายังพออยู่ครับ
เพิ่น ฝนมา ผุ่นดอกหนึ่งเห็นบ่ผุ่นทางใน
อยู่ทางใน ดอกงามอยู่ครับ แต่ดอกงามแม่งโอ้ย
ครับเลยค่ะ โอ้สามดอก
ดอกข้างทางเลย โอ้ดอกงามแม่ง เมื่อกี้ละครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ เอาละ โอ้ยขาแข็งนี่ หมู่บ้านเอาผัดแสบแห้ง ยังได้ก้อนเนี่ย เออสะอ้อนเนี่ยครับดอกนั้น ปาดขาเนี่ย
ผัดแซ่บแฮะ
หมู่บ้านดอกน้อยแห้งวันนี้ใหญ่ขึ้นแล้วครับ นี่ครับสามดอก หมู่บ้านบ่ปานใดครับมื้อนี้ใหญ่กว่าเก่าครับมื้อนี้
จ้ะ
ดอกงามแม่งโอ้ซ้ำ พอดีเนาะผัด
แม่น
คอยสองครับนี่เด่นดอกนึงลั่นนั่น
อือ อุ้ยมันกำลังขึ้นเลยนี่ ออกแล้วนะ
ออกจังซี่แล้วครับ ออกจังซั่นครับในเงาใหม่
โอ้กำลังขึ้นเลย
บอกว่ายังดอกน้อยอยู่แนวบ่เห็นดอกส่ำหนึ่งเข้ามาเพราะว่ามืดแห้งครับ นี่ก็เริ่มครึ้มฝนมาอีกแล้ว
มันกำลังใหญ่เห็นบ่ ชุดนี้ อือออกเต็มเลยเนาะ
ครับ ว้าว แอบพี่เท โอ้ยขายะ โฮมนี่ดอกใหญ่คักเลย ออกทุกโฮมแล้วครับเห็ดครับ ดอกใหญ่หน่อยผสมกันไป ฝนตกใส่ครับ โอ้ย
ออกไปทั่วคือกันเนาะ
ดอกใหญ่เติบครับ เด็ดสำนีนะเต็มกระตา
เต็มแล้วปะนี่
โอ้สิเต็มกระตาแล้ว
ออกหอยต้นไม้ได้อยู่ทางพี่
ปีนี้ฝนจะดี
หึ
ฝนจะดี
เฮาสิได้แพนตา
ถ้าเห็ดระโงกออกอยู่เทิงโพน
ท่วมอย่างเดียว
น้ำท่วม
เขากำบ่
ดูค่ะ
ใช่ล่ะ
ข้างล่างบอก ใต้ใบ นี่ครับ ดอกงาม ดอกงามมะลิครับมัน ปื๊ด ถือฝนเมื่อวานใหญ่เลย ถือเบาถือเบาครับ พี่น้องอีสานเหนือครับเขตร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นครับขึ้นไป เพิ่นมีเทคนิคดีๆนะครับในการเฮ็ดเห็ดชนิดนี้เนาะเฮ็ดกิน ครับถ้ามีวิธี ดีๆครับเฮ็ดให้เห็ดชนิดนี้ ลดความขม ได้ก็คอมเมนต์ไว้ในด้วยครับ เพื่อบางท่านเพิ่นเข้ามาเบิ่งจะบ่ฮู้วิธีเฮ็ดกิน จะได้รับรู้ไปนำ ดอกงามแม่ มีแต่บ่กินเลย หาก็เฮ็ดเพิ่งของกำ หมองนี้เป็นเงาเลย ขาใหญ่ครับ โอ้ยอดมีดพร้อม ขวานป่าหน้าดำ อาวุธลับ โอ้อยู่ในริมห้วย ไม่ดีเสย เบิ่งครับโอ้ดอกงามแม่ อ่ะ ได้ที่แล้วก็ ฝนตกแห้งน้ำห้วยขึ้น โอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ถือว่าหมานเติบเนาะได้เฮ็ดเกือบเต็มกระตาแล้วครับซ้ำว่าเต็มแล้วครับที่หลายแห้ง
จ้ะเห็ดหลากหลายเนาะ
ครับ
มียูคากับเห็ดตับเต่าจ้ะ
แล้วจบจากนี้เขาจะไปอีกหมายหนึ่งครับก็สำหรับช็อตนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้เนาะไปพบกันใหม่ช็อตหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ